สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับ Thai PBS World ค่ะ พบกับคุณเทพชัยหย่อง และดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ ในที่สุดก็ได้ข้อสรุปออกมาแล้วนะคะสำหรับทูตพิเศษอาเซียนเรื่องเมียนมาค่ะ ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของบรูไนหลังจากที่รอคอยกันมายาวนานมากนะคะ คุณเทพชัยค่ะ
นี่ใช้เวลา 3 เดือนกว่านะครับหลังจากที่ผู้นำอาเซียนมีการประชุมสุดยอด ที่กรุงจาการ์ตาถ้าจำกันได้เมื่อปลายเดือนเมษายนใช่ไหมครับนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งแหละครับที่สะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่ในเรื่องที่กำลังถูกจับตาจากคนทั้งโลกดูนะครับอาเซียนก็ยังไม่สามารถที่จะมีข้อตกลงร่วมกันได้อย่างง่ายๆนะครับกว่าที่จะมีฉันทามติร่วมกันว่าจะเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของบรูไนมาทำหน้าที่ที่สำคัญตรงนี้เนี่ยก็ถกเถียงกันพอสมควร ถกเถียงกันถึงขนาดที่มีการ เรียกง่ายๆว่ามีการพยายามที่จะชิงบทบาทตรงนี้กันนะครับถ้าจำกันได้คุณณัฐฐาท่านผู้ชมนะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนี้เองนะครับก็มีข่าวจากย่างกุ้งมานะครับว่า ทางกองทัพของเมียนมานั้นเห็นชอบครับที่จะให้คุณวีรศักดิ์ฟูตระกูลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้นะครับแต่ว่าทำไปทำมาก็กลับกลายเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของบรูไนแทนนะครับซึ่งตรงนี้มีเบื้องหลังที่น่าสนใจมากเลยคุณณัฐฐา
ค่ะก็น่าจะเป็นการต่อรองชิงไหวชิงพริบกันแบบไม่ธรรมดาทีเดียวนะคะคุณเทพชัยเพราะว่าในขณะที่ไทยก็เสนอชื่อคุณวีรศักดิ์ฟูตระกูลแต่ว่าก็มีข่าวออกมาว่าประเทศอื่นก็ต้องการที่จะให้มีตัวแทนของประเทศตัวเองเป็นทูตพิเศษอาเซียนเรื่องเมียนมาเช่นเดียวกันแต่ว่าในที่สุดก็มาลงตัวที่คุณเอริวันยูซอฟนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของบรูไนเนี่ยแหละค่ะแต่คำถามก็คงจะอยู่ที่ว่าพอได้รับการแต่งตั้งแล้วทหารเมียนมาบอกว่ายอมรับ ผู้แทนท่านนี้แล้วจากนี้ไปจะได้เดินหน้าทำหน้าที่อย่างเต็มที่ขนาดไหนโดยเฉพาะที่ระบุว่าจะได้เข้าไปพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเมียนมาเนี่ยแหละค่ะ
ครับถ้าเราไปดูภารกิจที่มีการบอกเล่ากันอย่างเป็นทางการนะครับในแถลงการของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่ออกมานะครับหลังจากที่มีการลงมติร่วมกันว่าจะแต่งตั้งรัฐมนตรีต่างประเทศของบรูไนทำหน้าที่ตรงนี้นะครับส่วนหนึ่งของภารกิจก็คือการเข้าไปทำให้เกิดความไว้วางใจและความเชื่อมั่นด้วยการเข้าถึงทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้อง และกำหนดตารางเวลาที่ชัดเจนสำหรับการดำเนินการตามฉันทามติ 5 ข้อของอาเซียนนะครับถ้าจำกันได้นะครับในที่ประชุมสุดยอดของผู้นำอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาก็จบลงด้วยการมีฉันทามติ 5 ข้อนะครับที่เป็นการสะท้อนเห็นถึงความมุ่งมั่นของอาเซียนในการที่จะเข้าไปคลี่คลายสถานการณ์ในเมียนมานะครับ ในฉันทามตินี้ก็รวมถึงการที่จะเป็นข้อเรียกร้องให้มีการยุติการใช้ความรุนแรงนะครับเรียกร้องให้มีกระบวนการพูดคุยอย่างสันตินะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งแน่นอนครับก็คือการเสนอให้มีการแต่งตั้ง ทูตพิเศษของอาเซียนเข้าไปในเมียนมาเพื่อที่จะช่วยหาทางออกอย่างสันติให้กับวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ ในเนื้อหาของภารกิจในแถลงการที่พูดถึงภารกิจของทูตพิเศษคนนี้นะครับพูดถึงเรื่องของการที่ทูตพิเศษท่านนี้สามารถที่จะเข้าถึงทุกกลุ่มที่เกี่ยวข้อง ก็มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าอาเซียนก็ถูกมองมาตลอดนะครับว่าให้ความสำคัญ เฉพาะกับกองทัพเมียนมาเท่านั้นในการพูดคุยที่ผ่านมาแต่ว่าในภารกิจที่ถูกระบุไว้ในแถลงการนี้ก็ตีความได้นะครับว่าทุกกลุ่มนี้ก็คงจะหมายถึงแม้แต่ฝ่ายที่เรียกร้องประชาธิปไตยและฝ่ายที่ต่อต้านทหารด้วย
ก็คงจะต้องเร่งเดินหน้าทำงานแล้วนะคะสำหรับทูตพิเศษอาเซียนเรื่องเมียนมาเพราะว่าเต็มไปด้วยความคาดหวังมากมายหนึ่งในแนวทางที่ออกมาก็มีเสียงของสิงคโปร์นะคะบอกว่าจะให้ความช่วยเหลือถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐเพื่อที่จะนำไปช่วยสถานการณ์เมียนมาโดยเฉพาะความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแต่ดูเหมือนทางทหารเมียนมาก็ไม่ค่อยจะเต็มอกเต็มใจรับเท่าไหร่นะคะและก็ยังมีเงื่อนไขที่ว่าไม่อยากที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ที่ทหารไม่อยากให้เข้าไปในช่วงเวลานี้หลังจากที่ได้เห็นการปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงและเสียชีวิตไป มากมายแล้วนะคะกว่า900คนแล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่ทหารพม่าเองก็อาจจะรู้สึกกระอักกระอ่วนใจถ้าจะยอมให้เจ้าหน้าที่ด้านมนุษยธรรมเข้าไป อย่างมีเสรีภาพเต็มที่ในการเดินทางนะคะคุณเทพชัยคะ
ครับแต่อย่างน้อยที่สุดตอนนี้ก็ถือว่าอาเซียนก็ได้เริ่มเดินก้าวแรกแล้วนะครับด้วยการแต่งตั้งทูตพิเศษขึ้นมานะครับถึงแม้ว่าในหมู่ของประเทศอาเซียนด้วยกันเองจะมีข้อถกเถียงกันพอสมควรนะครับว่าใครจะควรทำหน้าที่นี้ก่อนที่จะลงเอยที่รัฐมนตรีต่างประเทศของบรูไนความจริงประเทศไทยเองนั่นแหละก็ถือว่าตัวเองนั้นอยู่ในฐานะที่จะมีบทบาทตรงนี้ได้อย่างโดดเด่นที่สุดนะครับเพราะเป็นเพื่อนบ้านเมียนมาและที่สำคัญก็คือกองทัพเมียนมานั้นให้การยอมรับคนที่ประเทศไทยเสนอชื่อขึ้นมาเป็นทูตพิเศษก็คือคุณวีรศักดิ์นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไทยก็คงไม่อยากที่จะทำให้เกิดบรรยากาศของการเผชิญหน้าของความขัดแย้งในกลุ่มประเทศอาเซียนครับจริงๆแล้วนะตามข่าวที่ทันโลกกับไทยเบสได้รับรู้มานะครับก็คือว่าไทยเองก็ยอมที่จะเรียกว่าถอยก็คงจะไม่ผิดนะครับเพราะว่าถ้าเดินหน้าต่อไปยืนยันที่จะคุณวีรศักดิ์นั้นก็คงจะทำให้กระบวนการนี้ยืดเยื้อพอสมควรนะครับทางไทยก็เสนอว่าเอาละถ้าอาเซียน3ประเทศที่เสนอแคนดิเดตขึ้นมานะครับที่มีอินโดนีเซียมีมาเลเซียและไทยเนี่ย สุดท้ายแล้วถ้ายัง เดินหน้าที่จะมีการที่จะถกเถียงที่จะแข่งขันกันต่อไปก็คงจะไม่ดีแน่สุดท้ายแล้วไทยก็ เป็นคนเสนอว่าก็มีทางออกอีกทางหนึ่งก็คือให้บรูไนซึ่งปีนี้ก็มีบทบาทมีหน้าที่เป็นประธานอาเซียนเป็นคนรับหน้าที่ตรงนี้ไป แล้วถ้าไทยแล้วอินโดนีเซียมาเลเซียจะเข้าไปช่วยเนี่ย ท่านทูตพิเศษคนนี้ก็คงสามารถแต่งตั้งที่ปรึกษาได้นะครับสุดท้ายแล้วก็ ลงเอยกันแบบอาเซียนครับก็คือประนีประนอมนะครับมีฉันทามติร่วมกันไม่มีความขัดแย้งครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นเสียงของเรโนมาซูดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซียนะคะที่ออกมาย้ำมากดดันเรื่องนี้ว่าอาเซียนจะต้องเดินหน้าได้แล้วเพราะว่าผ่านไปเกิน100วันแล้วหลังจากที่มีฉันทามติ5ข้อร่วมกันเพราะฉะนั้นเรื่องของการแต่งตั้งทูตพิเศษเมียนมาก็ควรจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นจริงสักทีนะคะเป็นเสียงจากมาซูดีค่ะ
100 hari sudah berlalu sejak ALM bertemu di Jakarta. Saya secara terus terang menyampaikan bahwa sampai saat ini tidak terjadi perkembangan yang signifikan dalam implementasi Five Point of Consensus. Indonesia berharap agar Myanmar dapat segera menyetujui usulan ASEAN mengenai penunjukan Special Envoy.
จากนี้ไปก็แน่นอนครับก็คงต้องจับตาดูว่าเมื่อได้ทูตพิเศษแล้วนะครับอาเซียนจะมีบทบาทจริงๆได้แค่ไหนนะครับอันดับแรกเลยก็คือการสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มคนต่างๆเข้าถึงข้อมูลพูดคุยกับคนที่อยากพูดคุยกลุ่มคนที่อยากพูดคุยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าที่เกรงกันมาตลอดก็คือว่ามีทูตพิเศษก็จริงแต่ว่าทหารเมียนมานั้นจะให้ความร่วมมือกับทูตพิเศษท่านนี้แค่ไหน
มีข่าวลือออกมาแล้วนะคะว่าเอริวันยูซอฟทูตพิเศษอาเซียนเรื่องเมียนมาก็อาจจะได้พบกับองซานซูจี ซึ่งก็คงต้องติดตามนะคะว่าจะเป็นความจริงหรือไม่ด้วยค่ะ